ก็สำหรับต้นคลิปนะครับท่านผู้ชมแถลงการ Official จากสโมสรเรื่องของ การสร้างสนามใหม่หรือว่าปรับปรุงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเดิม หากมีการสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ขึ้นมาจะมีความจุมากกว่า 100,000 กว่าที่นั่ง ส่วนหากเลือกที่จะปรับปรุงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดปัจจุบันก็จะเพิ่มความจุเป็น 87,000 ที่นั่ง ซึ่งทั้งสองแนวทางนั้นยังอยู่ระหว่างการศึกษาการดำเนินงานและสำรวจความคิดเห็นต่อไป ก็จากการสำรวจเบื้องต้นนะครับจากแฟนบอลประมาณ 50,000 คน มีถึงร้อยละ 52% ที่สนับสนุนเรื่องของการสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ขึ้นมา แล้วก็จะมีร้อยละ 31 ต้องการให้ปรับปรุงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดปัจจุบัน และก็ร้อยละ 17 ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเลือกทางไหนนะ แล้วก็มีกระแสข้อมูลข่าวนะครับเปิดเผยว่าสโมสรได้มีการปรึกษาหารือกับชุมชนท้องถิ่น โดยผู้อยู่อาศัยจำนวน 1,000 คนจากการสำรวจมากกว่า 60% รู้สึกว่าดูเอนเอียงไปในแง่ของการสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ ที่มีความจุมากกว่า 100,000 กว่าที่นั่ง รู้สึกว่าโครงการนี้อาจนำประโยชน์ที่ทางเชิงบวกมาสู่พื้นที่ชุมชนท้องถิ่นได้ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนทางเลือกไหน ทุกฝ่ายก็รู้ถึงความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้ร่วมกัน ก็เลยมีการปรึกษาหารือกันนะครับ แล้วก็มีแผนที่จะมีส่วนร่วมมากขึ้นเพิ่มเติมตลอดปี 2025 ก็คือปีนี้ แล้วก็สโมสรนะครับกำลังก้าวเข้าสู่ทิศทางยุคใหม่ อย่างเต็มที่ข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวดีนะครับ Official เหมือนกัน โอเล่กุน่าโซชา ตำนานแมนยูไนเต็ดและก็อดีตผู้จัดการทีมล่าสุด เข้ารับงานคุมทีมเบซิกตัส สโมสรชื่อดังในลีกตุรกีนะครับ โดยน้าโอเล่ของเราเซ็นสัญญาถึงปี 2026 ก็เป็นอายุสัญญา 1 ปีครึ่ง เจ้าตัวก็เดินทางถึงที่อิสตันบูลนะครับในช่วงเช้าเมื่อวานที่ผ่านมา ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะสั้นๆ นาโอเล่บอกว่าผม happy มากที่ได้มาอยู่ที่นี่เป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมที่มีผู้คนมากมายมารอที่นี่ เพื่อสโมสรอันยอดเยี่ยม ได้มีการพูดคุยกันไปแล้ว ผมก็ ตั้งตารอคอยที่จะได้เริ่มงานของผม เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆที่ได้มาอยู่เมืองอันยอดเยี่ยมแห่งนี้ ก็ยินดีกับโซชาด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ดวลกับโชเซ่มูรินโญ่ด้วยที่ตุรกี น่าจะเป็นการแข่งขันที่น่าดูมากๆเลยนะครับ ก็ขออวยพรให้โอเล่โชคดีกับงานใหม่ของเขา สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ที่สรุปข่าวประจำวันที่ 18 เดือน 1 ปี 2568 ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนของเรานะครับในช่วงต้นคลิป เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง แล้วก็ขอบคุณรถยนต์คุณภาพ Suzuki นะครับ กับ SUZUKI ERTIGA SUPER FLASH Deal รถยนต์ 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่า เป็นเจ้าของในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 555,000 บาท จากราคาเดิม 783,000 บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ดูเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าสามารถสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ได้เลยนะครับ ทั่วประเทศ มากันที่ สรุปข่าวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ข้อมูลจากฟาบริซิโอ โรมาโนเรื่องของโจซัวเซิร์กซีอาจารย์ดู โรมาโนให้ข้อมูลว่าเดิมทีนะครับยูเวนตุส ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนยูไนเต็ดเพื่อขอซื้อตัวเซิร์กซีเป็นข้อเสนอยืมตัวผู้ในออปชั่นซื้อขาด จะจ่ายเงินค่าเหนื่อยทั้งหมดตลอดการยืมตัว แต่เป็นทางแมนยูไนเต็ดที่ปฏิเสธนะครับโอกาสในการคว้าตัว และเมื่อแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการปล่อยตัว ในขณะที่นักเตะนั้นก็ต้องการสู้ที่แมนยูต่อ เซิร์กซีไม่ยอมแพ้ครับ เขาอยากที่จะอยู่ที่แมนยูไนเต็ดต่อไปต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง และรูเบน อโมริมก็ชื่นชมนะครับ ทัศนคติของเซิร์กซี ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ โดนเสียงแฟนบอลโห่ในเกมนิวคาสเซิลเจ้าตัวก็ ไม่ยอมแพ้พยายามก้มหน้าก้มตาทำงานหนัก ใน 2-3 เกมล่าสุดที่ลงสนามเป็นตัวสำรอง ก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากนะครับ ในแง่ของ performance ผลงานฟอร์มการเล่น และตอนนี้กระแสแฟนบอล ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ เห็นพ้องต้องกันว่าถ้าเกิดจะให้แฟร์เนี่ย ควรจะให้เซิร์กซีเป็นตัวจริงแทนลาสมุสฮอยลุนในเกมสุดสัปดาห์นี้ที่จะเปิดบ้านพบกับไบรตัน ในส่วนของลาสมุสบุตรแห่งอาร์มฮอยลุนนะครับ รูเบน อโมริมก็พูดถึง ปัญหาของฮอยลุนนะในบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับ อโมริมบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นปัญหาของทีมนะ คุณคงได้เห็นไปแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่มันเป็นมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว ดังนั้น เราต้องทำงานร่วมกัน ต้องปรับปรุงแก้ไขกันเป็นทีม เราขาดในแง่ของการทำประตู เราไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับคู่ต่อสู้ได้ ผมคิดว่าปัญหานี้เป็นปัญหาของทีมมากกว่าปัญหาของลาสวูดคนเดียว อันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ เชิงแบบว่าปกป้องฮอยลุน ไอ้คันจะให้ไปสับเละฮอยลุนคนเดียว มันก็กระไรอยู่นะครับ เขาก็ตอบแบบกว้างๆนะว่าเป็นปัญหาของทีม แต่ผมเชื่อว่า แฟนบอลดูออกอโมริมก็ดูออกครับตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ปัญหาของฮอยลุนนะครับ คือการเก็บบอลเจ้าตัวดูจะกระเสือกกระสน แล้วก็ไม่สามารถเอาชนะ คู่เซนเตอร์หลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกได้ แม้กระทั่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยยังดวลไม่ชนะเลย ลูกกาอากาศก็แพ้เรียบ ในส่วนของเซิร์กซีนะครับ เมื่อลงสนามมาแมนยูไนเต็ดสามารถครองบอลได้ 72% ตอนที่ฮอยลุนอยู่ในสนามครองบอลได้ 52% ชัดเจนว่า เมื่อเซิร์กซีลงมาแล้วแมนยูเก็บบอลครองบอลได้มากขึ้น แล้วก็เซิร์กซีเนี่ยมีโอกาสยิงด้วยนะครับในส่วนของฮอยลุนไม่มีโอกาสยิงเลยในอนาคตข้างหน้านี้แมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องเซ็นกองหน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนนะครับแต่จนกว่าจะถึงตอนนั้น ก็ต้องใช้2คนนี้ไปก่อนแล้วก็ภาวนาให้ทำผลงานให้ดีทั้งอาจารย์ดูแล้วก็ละมุด สงสัยไปรอซัมเมอร์แล้วมั้งเนี่ยกองหน้าดิวใหญ่เนี่ยเพราะว่ามกราก็ขยับลำบากครับ แมนยูไม่ได้มีตังค์ให้ใช้ได้มากขนาดนั้นเว้นเสียแต่สามารถขายนักเตะออกจากทีมได้และเป็นจำนวนตัวเลขเม็ดเงินที่เยอะๆเข้ามาสู่สโมสร อย่างที่เรานำเสนอไปนะครับในช่วงที่ผ่านมาต้องขายก่อนซื้อ ต่อไปมากันที่บทสัมภาษณ์ของพอสโคนะครับ น้ำหมาของผมนะฮะตำนานมิดฟิลด์มัจจุราชหัวแดงเพลิง ก็รู้สึกผิดหวังมากๆกับฟอร์มการเล่นของนักเตะแมนยูไนเต็ดมีเพียงแค่คนเดียวนะครับที่สโคเนี่ยกล่าวชื่นชมนะสโคเนี่ยบอกว่ามันเป็นฟอร์มการเล่นที่แย่จริงๆนะ มันกินเวลายาวนานถึง80นาที โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเนี่ยเล่นกับทีมอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ตลอดทั้ง 80 นาทีมันชัดเจนว่าเซาท์แฮมป์ตันเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นแท็กติกการจ่ายบอลการสร้างโอกาสคุกคามพื้นที่สุดท้าย ในส่วนของเกมรุกอามัดเดียโลคือคนเดียวที่จุดประกายทำให้ทีมได้ผลการแข่งขันที่ดีผมคิดว่ารูเบน อาโมริมคงจะผิดหวังมากๆกับฟอร์มการเล่นของลูกทีม ที่มีปัญหากับการจบสกอร์พื้นที่สุดท้ายแล้วก็พร้อมเสียประตูมากมาย อามัดเดียโลดูจะเป็นคนเดียวที่สามารถรับเครดิตความดีความชอบได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ในเกมค่ำคืนที่ผ่านมาเซาท์แฮมป์ตันดีกว่าแมนยูไนเต็ดทุกขุม การครองบอลการเก็บบอล เมื่อจ่ายมาถึงลาสวูดฮอยลุนเขาย่ำแย่หลายครั้ง เขาส่งบอลคืนให้กับเซาท์แฮมป์ตันไปโดยตลอดแต่เกมนัดนี้ข้อแตกต่างคืออามัดเดียโลล้วนๆที่ทำให้แมนยูไนเต็ดพลิกกลับมาชนะได้ ส่วนคนอื่นๆที่เหลือเนี่ยก็ต้องมองดูฟอร์มการเล่นตัวเองนานๆหน่อยนะ นอกจากนี้พอสโคนะครับมองว่าแมนยูไนเต็ดอะถ้าเกิดหานักเตะที่ดีกว่าอเลฮานโดกานาโชได้ ก็ควรที่จะหาเข้ามา ผมคิดว่าสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมองหานักเตะที่เก่งกว่าอเลฮานโดกานาโชอย่างแน่นอน ถึงแม้เขาจะยังเด็กและสามารถพัฒนาได้อีกก็ตามแต่เท่าที่ผมสังเกตเห็นเขาไม่ได้มีเทคนิคในการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ได้ดีสักเท่าไหร่นัก การตัดสินใจของเขามันดูย่ำแย่หลายๆจังหวะ ผมไม่เสียดายหากว่าแมนยูไนเต็ดได้ข้อเสนอเงินก้อนโต ขายเขาออกไป ผมไม่ติดเลยแต่สำหรับคอบบี้เมนู ข่าวที่จะปล่อยเขามันทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิด อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าสโคเนี่ย เลือกที่จะขายกานาโชแต่ไม่ขายคอบบี้เมนู เบรกกันด้วยข่าววงการบันเทิงนะครับ เรื่องของดร.มาคัส แรดฟอร์ด MBE ฟังไม่ผิดครับ ข่าววงการบันเทิง ทุกวันนี้อ่านเอาฮาอย่างเดียวแล้ว ไม่อ่านก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นดีลใหญ่ที่สุดของแมนยูในส่วนของขาออก แล้วก็อยู่ตามพาดหัวข่าว headline ของสื่อต่างประเทศหลายๆสำนัก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ รายงานจากสื่อบิลทางฝ้าของบุนเดสลีกากำลังพิจารณาอย่างจริงจังในการเซ็นสัญญากับมาคัสแรดฟอร์ด ซึ่งแมนยูไนเต็ดนั้นก็ต้องการให้ดอร์ทมุนด์ถ้าเกิดยืมตัวไปเนี่ย ใส่ออปชั่นซื้อขาดเอาไว้ อย่างไรก็ตามมันเคยมีเหตุการณ์ในอดีต ไม่ใกล้ไม่ไกลที่ไหนครับ คือเคสของซานโชที่ยืมไปสุดท้ายดอร์ทมุนด์ก็ ไม่ซื้อขาดนั่นเอง แล้วก็ทำให้แมนยูต้องปล่อยให้กับเชลซีซึ่งเป็นเพื่อนร่วมลีก แล้วทุกวันนี้เวลาที่ซานโชฟอร์มดีใช่ไหมครับ แล้วก็ปัจจุบันอันดับตารางคะแนนของเชลซีก็ดีกว่า ก็ทำให้ เคสของซานโชเนี่ย มักที่จะ กลายเป็นเรื่องที่โดนแฟนบอลฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาล้อมาอำ อยู่โดยตลอดเป็นระยะระยะ จริงๆเนี่ยนอกจากเรื่องของซานโชก็มีเคสของเมสันเมาส์ด้วย แมนยูไปซื้อมานะครับ60 ล้านปอนด์นักเตะที่มีประวัติอาการบาดเจ็บแล้วก็ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีในช่วงปีสุดท้ายก่อนย้ายมา คือเป็นนักเตะหัวตกอะ่ะ ไม่ได้อยู่ในช่วงหัวขึ้นน่ะหรือกราฟกำลังแบบขาขึ้นเลยไม่ใช่แบบนั้น ไปเซ็นมาสุดท้าย ตอนนี้เนี่ยกำหนดการในการลงสนามไม่แน่ชัดนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนไหนนะกุมภาหรือมีนา ปวดหัวเลย ทีนี้กลับมาที่เรื่องของแรดฟอร์ดนะครับ สรุปคือง่ายๆว่าเสือเหลืองตอนนี้ยกระดับความพยายามในการที่จะคว้าตัวแรดฟอร์ด ดูจะอยากได้ปีกหรือว่ากองหน้าเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม แล้วตอนนี้ผลงานก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ต้องการแนวรุกเข้ามาผลิตสกอร์ นี่ถึงขนาดมีข่าวว่าโอกาสที่จะแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นเฮดโค้ชคนใหม่เป็นไปได้ด้วยในตอนนี้นะครับ ไม่แน่นะ ถ้าเกิดแรดฟอร์ดย้ายไปอยู่ดอร์ทมุนด์อาจจะได้ร่วมงาน <laughs> reunion ภาค 2 กับเฮียเทนอีกรอบนึงก็ได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ปัญหาของดอร์ทมุนด์ก็คือเรื่องเดิมคือการรับผิดชอบค่าเหนื่อยของแรดฟอร์ดนั่นแหละ เพราะแมนยูก็ไม่ได้เต็มใจในการหาร มากมายหรือเต็มจำนวนอะไรขนาดนั้น ซึ่งช่วงเวลาต่อมาก็มีรายงานข่าวจากโมเลโต้นะครับ ผู้สื่อข่าวของรีเลโวฟาสเปน ฟาบริซิโอ โรมาโนมาช่วย confirm ว่า AC มิลานกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในการเซ็นสัญญาคว้าตัวคลายวอลเกอร์ ดีลนี้กระทบกับการย้ายทีมไปมิลานของแรชฟอร์ดแบบเต็มๆ เพราะมิลานมีโควต้า non EU แค่คนเดียวในตอนนี้ หรือก็คือโควต้าลงทะเบียนนักเตะนอกเครือยุโรป ซึ่งก่อนหน้านี้ AC มิลานนะครับใช้โควต้าดังกล่าวไปกับพาฟโลวิชรวมถึงเอเมสันรอยัลในช่วงซีซั่นนี้แต่สโมสร ยังได้รับอนุญาตให้สามารถเซ็นสัญญานักเตะเพิ่มได้อีกคนหนึ่งถ้าเป็นสัญชาติอังกฤษหรือว่าแอลเบเนีย ก็คือมีโควต้าเหลืออีกที่หนึ่งที่สามารถเซ็นได้ ไอทีแรกก็ คิดว่าจะเป็นแรดฟอร์ดแต่พอดีลของแรดฟอร์ด มันเกิดความซับซ้อนเกิดความยุ่งยาก แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจบกี่โมง AC มิลานก็เลย ลดความสำคัญนะครับ ลดระดับเพดานในการ ไล่ล่าเซ็นสัญญากับดร.แรชชี่ เบนเป้าไปหาคลายวอลเกอร์ที่มีข่าวก่อนหน้านี้นะครับ เอาแล้วแบบนี้ทำไงล่ะ อ๋อผมว่าไม่กระทบอะไรมากหรอก แรชฟอร์ดเนี่ยเขาชัดเจนว่าเขาอยากไปสเปน อยากไปบาร์เซโลนารายงานข่าวจากโทนี่ฮวนมาตี้นะครับสายข่าวจากสปอร์ตให้ข้อมูลว่า มาคัสแรชฟอร์ดเป็นตัวเลือกที่บาร์เซโลนาพิจารณาอย่างจริงจังที่จะเสริมทัพในช่วงตลาดมกราคม แต่ว่า ดีลนี้ไม่ง่ายครับเนื่องจากบาร์ซ่าจำเป็นต้องเพิ่มพื้นที่ว่างในทีม ผ่องถ่ายตัวนักเตะออกไปคือปล่อยของเก่าให้ได้นั่นเอง มี2แคนดิเดตที่อยู่ในข่าย นั่นคืออันซูฟาติรวมถึงเอริกกาเซียโดยเฉพาะอันซูฟาติที่ก็ไม่มีชื่อนะครับในเกมนัดล่าสุดแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามนะครับบาร์เซโลนาต้องการยืมตัวแรชฟอร์ดโดยไม่มีออปชั่นบังคับซื้อขาด ถ้าเกิดจะให้ใส่บังคับซื้อขาดเนี่ย บาร์เซโลนา ไม่โอเคครับ ในส่วนของการหารค่าเหนื่อยก็ยังเป็น stage นะครับที่ต้องหารือกันอีกนะว่าบาร์ซ่าจะแชร์เท่าไหร่แมนยูจะแชร์ไปเท่าไหร่หารไปเท่าไหร่ เห็นไหมพออ่านไปอ่านมาแม่ข่าววงการบันเทิงชัดๆ <laughs> บางท่านอาจจะรู้สึกรำคาญนะครับเบื่อมากเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเมื่อไหร่จะย้าย ใจเย็นๆ อยากให้เชื่อผม เรื่องของแรชฟอร์ด ตอนจบของเรื่องนี้ เราจะมีรอยยิ้มกันไม่ว่าจะลงทางไหนก็ตาม อยากให้เชื่อผม ใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวรอดูตอนจบทีเดียวนะครับ เมื่อคืนนี้มีข่าวร้าย การจากไปของตำนานนะครับ ราชาสตั๊ดเหินหาวหนึ่งใน 3 ทหารเสือ รูปปั้นหน้าสนามโอลด์แทฟฟอร์ด เสียชีวิตลงนะครับในวัย 84 ปี เจ้าของสถิติ 237 ประตูจาก 404 เกม เขาจะได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของสโมสร ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและเพื่อนของเดนิสลอ ความทรงจำของเขานะครับจะคงอยู่ตลอดกาลและตลอดไป RIP ตำนาน ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เรื่องของอเลฮานโด กานาโชแรนข่าวจากไซมอนสโตน ผู้สื่อข่าว tier 1สายแมนยูจาก BBC บอกว่าจำนวนเม็ดเงินที่นาโปลี ยื่นมาให้แมนยูพิจารณาอยู่ที่ตัวเลขราวๆ 40 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าต่ำกว่าการประเมิน ที่แมนยูได้ตั้งมูลค่าในดีลของกานาโชเอาไว้มาก นอกเหนือจากนาโปลีเชลซีก็เป็นอีกสโมสรที่มีข่าวโยงกับกานาโชอย่างเซอร์ไพรส์เลยนะครับเรียนข่าวจากออนสตีนผู้สื่อข่าว tier 1เชลซีมีการติดต่อสอบถามข้อมูลในดีลของกานาโช นอกเหนือจากกานาโชก็มีรายชื่อของเจมี่กิตเทนที่เป็นปีกตัวจี๊ดจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ทั้งคู่เป็นหนึ่งในหลายตัวเลือกที่เชลซีกำลังมองสำหรับออปชั่นทางเลือกในการเสริมทัพตำแหน่งแนวรุกริมเส้น การพูดคุยการพิจารณายังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นเท่านั้น รายงานจากเบนจาคอบบอกว่าแมนยูไนเต็ดนั้นตั้งค่าตัวของกานาโชนะครับไว้อยู่ที่ 60 ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำๆนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับทั้ง 2 สโมสร ทั้งนาโปลีและก็เชลซี รายงานจากแมตต์ลอ พยายามศึกษาโปรไฟล์ทำการบ้านในดีลของกานาโชทุกอย่างครับ รวมถึงทัศนคติของอเลฮานโดกานาโชด้วย ก่อนที่จะทำการลุยเดินหน้าในการเดินดีลแมนยูไนเต็ดยืนกรานว่ากานาโชนะครับ จะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงละครแห่งความฝัน ด้วยข้อเสนอค่าตัวที่ถูกกว่าที่ประเมินเอาไว้ อยู่ที่นาโปลีกับเชลซีแล้วครับทุกท่านว่าจะยื่นมาตามที่แมนยูต้องการไหม ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วย ถ้าเกิดไม่ได้ค่าตัวตามที่เรียกเนี่ย เราเก็บไว้ใช้งานดีกว่า อย่างน้อยๆเนี่ยนักเตะอายุยังน้อยอยู่ ยังสามารถขัดเกลาพัฒนาฝีเท้า เรื่องของทัศนคตินะครับ ก็มีกระแสข่าวแล้วก็รูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์เปรยๆไว้เหมือนกันว่าตอนนี้กานาโชเองก็พยายามปรับตัวเข้ากับระบบวิธีการเล่น เก็บไว้ไม่เสียหายครับสำหรับกานาโช แต่ถ้าเกิดจะขายไปเนี่ยมันก็ต้องได้ตัวเลขที่มันสมน้ำสมเนื้อหน่อย ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าอนาคตของเดอะโรนัลโด New CR7 ในปี 2025 จะเป็นอย่างไรต่อไป วันนี้เพิ่งวันที่ 18 เองทุกอย่างสามารถเปิดกว้างแล้วก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ฝากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิและก็บริษัท NF Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ